ไบเกอร์ และพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดใกล้เคียงที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ จังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่ง สุด เขตแดน ประเทศไทย นะครับได้มีโอกาสต้อนรับพี่น้องชาวไบเกอร์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ท่านได้สละโอกาสมาร่วมงานกับเราวันนี้เราขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและงานนี้จะเป็นการแสดงออกถึงความชัดเจนในเจตนารมณ์ว่าเราจะเดินต่อเหมือนที่คุณไตรสรณคมหนองเรืองคือเลขาดำหรือเสี่ยดำพูดไว้หรือไม่ ผมมองดูขณะนี้ได้คุยกันข้างๆเนี่ยคุยกับน้าแอด คาราบาวคุยกับน้าติ๊ดท่านสนธยาโพเกต ก็เห็นพ้องต้องกันว่าคงจะต้องเดินต่อไปใครเห็นเดินต่อไปปรบมือด้วยครับพี่น้องครับ เราจะสร้างตำนานอันเป็นอมตะขึ้นที่มุกดาหารของเราแห่งนี้ นะครับเราอาจจะพบกันทุกๆปี ในเดือนกุมภาพันธ์และขอ ถือโอกาสนี้ต้อนรับ และขอบคุณ ทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานนี้ นะครับ สุดท้ายก็ ขอให้ทุกท่านได้ประสบแต่ความโชคดี พอเดินทางกลับภูมิลำเนาก็ขอให้สวัสดีมีชัยขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านประชาพรหมนอกมากเลยนะคะ
พี่น้องชาวมุกดาหาร นะครับ ผมเองกับคุณติ๊ดนี่ก็ร่วมหัวจมท้ายในเรื่องสองล้อมา ก็เหมือนกับล้อหน้ากับล้อหลังมาตลอดนะครับไม่ว่าติ๊ดจะทำอะไรผมก็สนับสนุนมาตลอด และวันนี้สิ่งที่ Immortal มาทำให้กับเมืองมุกดาหารมี มีตำนานนะครับมีความสดชื่น มีเรื่องราวที่จะเล่าขานต่อไปนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับ ผมเองช่วงนี้ก็เรื่องของสุขภาพก็เลยไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ วันนี้ได้มาขี่กับ พี่ติ๊ดเนี่ยขี่กับนายประชา มีความรู้สึกสนุกมากนะครับแล้วก็อยากให้ ปีหน้าถ้าผมมีโอกาสผมอยากจะมาอีกมาช่วยพี่ๆน้องๆอีกนะครับก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ เมากำลังดีวันนี้ขอให้แคล้วคลาดจากตำรวจเป่าเมานะครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบคุณนะฮะ ไทยวัสดุก่อสร้างนะครับที่เป็นสปอนเซอร์สถานที่เราจัดงานเราขอขอบคุณ CP แล้วก็เบียร์สิงห์ที่สปอนเซอร์ของ Immortal ด้วยครับขอขอบคุณมากครับทุกคนแล้วขอบคุณ เราทุกคนพวกเราทุกคนชาวสองล้อแล้วว่าพี่น้องพวกเราที่มาที่นี่ขอบคุณที่ให้เกียรติมาในงานนี้ให้มาร่วมสร้างสรรค์กัน สิ่งที่ดีสำหรับมุกดาหารนะ งานนี้มีดีๆมอบให้ที่นี่แน่นอนครับ นะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับขอบคุณป๋าติ๊ดป๋าแอดนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านประชาพรหมนอกด้วยนะฮะเอาละฮะ
ระหว่างนี้เรา
โอเคนะ ยังไม่เดี๋ยวทำไมพูดยาวอย่างเงี้ยพี่ คือเขาขนเข้าโรงงานเลยไหมเนี่ย อันนี้คือเซ็ตปี ตอนนี้กำลังห่วงของพี่รถเบนซ์เมื่อกี้ พี่รถเบนซ์เมื่อกี้เขาเลื่อนรถยัง โอเคขอเสียงปรบมือดังๆยินดีต้อนรับสู่ไบเกอร์สามพิภพมุกดาหารนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับขอบคุณ ท่านประธานนะครับท่านประชาคมนอกท่านอดุลศักดิ์สินแก้วนะครับขอบคุณป๋าคาราบาวนะครับ ขอบคุณไทยวัสดุนะครับ และนี่คือพิธีก เปิดอย่างเป็นทางการของเรานะครับ ยังต่อเนื่อง เดี๋ยวเขาใช้คำว่ายังต่อเนื่อง อุ้ยพี่ รู้ได้กี่หมื่นดอกเนี่ย ถ่ายรูปกับผู้ก่อนเดี๋ยวจะ ไม่ได้เขาดาวเธอ โอเคนะ เดี๋ยวทำไมผู้ยาวเงี้ยพี่ คือให้ขนไปทั้งโรงงานเลยไหมเนี่ย
ขอบคุณครับต้องขอบคุณ วงของคุณชมดันดีด้วยนะครับที่เร่งเปิดให้กับคาราบาวเมื่อตะกี้นี้สนุก ชีวิตมันยังไม่มืด ความรักยังเกิดมีมั่นคง จะล้างไป ขอบคุณครับต้องขอบคุณ วงของคุณชมดันดีด้วยนะครับที่เร่งเปิดให้กับคาราบาวเมื่อตะกี้นี้สนุก ชีวิตมันยังไม่มืด ความรักยังเกิดมีมั่นคงจะล้างไป
ผมเกิดเมื่อจันทร์ปี 2501 2 ขวบลูกตามพ่อแม่หักลงใจ